สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวไทยฮะวันนี้ผม แม่งนอนไม่หลับนะฮะเมื่อวานเนี่ยนะ มีม็อบทะลุฟ้า วันที่ 13 สิงหาคม เลขไม่ดีฮะวันที่ 13เพราะว่าวันที่ 13เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดที่ในบ้านเมืองไทยนะสมัยก่อนวันที่ 13 ก็ ลอบยิงเสือแดงฮะแดงของเรา ที่สวนลุมนะสไนเปอร์ยิงลงมา ที่ตรง มันเป็นสถานีรถไฟฟ้านะลุมพินี แดงก็สิ้นชีวิตไปทุกวันนี้ยังจับมือใครดมไม่ได้ฮะแล้ววันที่ 13 วันนี้นะ คุณลูกนัดที่เขาเรียกว่าไฮโซลูกนัดนะไปม็อบทะลุฟ้าวันที่ 13 เมื่อกี้เนี่ยนะ ก็แกก็ไปไฮปาร์คเนี่ย คือแกเป็นคนมุ่งมั่นนะเด็กหนุ่มมีความมุ่งมั่นไปไฮปาร์คช่วยเด็กๆมัน เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยแล้วก็เด็กมันก็เดินเดินเดินมาแสดงสัญลักษณ์นะฮะเพราะว่าตอนแรกก็ เอามังคุด แล้วก็เอาลำไยนะฮะมาเผาแสดงสัญลักษณ์ว่าราคาตกต่ำแม่งกิโลละ4 บาทเนี่ย คือรัฐบาลนี้ขาดความชอบธรรมคือทำอะไรแบบล้มเหลวหมดทำให้ทุกคนเดือดร้อนหมดทั้งวัคซีนทั้งเกษตรกรทั้งนู่นนี่นั่นแล้วก็เด็กๆพวกนี้แสดงสัญลักษณ์นะฮะ ก็เอามาเผาเสร็จก็ เดินไปจะไปบ้านประยุทธ์นะเกาะแขนไปยังไม่เข็ดนะ <laughs> เพราะว่าอย่าง วันที่ผ่านมาก็โดนจับไปเยอะ แต่โดนประกันตัวแล้วแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันมาเนี่ยวันที่ 13เนี่ย ก็โดนแล้วก็ กลุ่มนี้กลุ่ม ม็อบทะลุฟ้าเนี่ยฮะ แต่งเขาจัดตั้งโดยน้องไผ่นะไผ่ดาวดิน ไผ่ดาวดินนี่เขาเป็นนักสิทธิมนุษยชนแบบ มานานละทำงานเรื่องมวลชนมานานละนะฮะ ก็เลยเก็บมาเล่าว่าเนี่ยอย่างแม่ไผ่เขาบอกว่า แม่ไผ่บอกว่า ถ้านึกถึงตัวเองมากกว่านี้คงไม่ออกมานะครับ คือ ก็อยากให้ไผ่เนี่ย เป็นผู้พิพากษาว่าเขาจบนิติศาสตร์นะ ก็เรียนกฎหมายมาเอาง่ายเป็นทนายได้นะเหมือนพ่อไผ่ก็พี่อู๊ดน่ะก็เป็นทนายความเหมือนกัน ไผ่บอกว่าอยากให้บ้านเมืองดีขึ้น ถ้าทุกคน คิดคนละแบบ ทุกคน รักบ้านเมืองทุกคนนะครับรักบ้านเมืองแต่ว่าทุกคนคิดคนละแบบไง บางคนก็โหนเจ้าบางคนก็แม่งบาบาบาก็อย่างที่ท่านรู้นะผมขี้เกียจเหลา ก็เล่าให้ฟังว่าอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่หัว นะครับอย่างสลิมนี่แม่งคุยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เรื่องหรอกแม่งด่าอย่างเดียว เมื่อวานนะมันแช่งคุณลูกนั่นนะผมอ่านแล้วแม่งปวดตับเลย มึงตายซะไอ้เหี้ยมึงหิวแสงมึง บาบาบาแบบ มันเหยียดคนนะฮะเหยียดคนมากอย่างสมัยปี53นะ มีน้องคนหนึ่งนะเป็นไพ่นะ เขาเรียกว่าไพ่ใส่เสื้อแดงน้องเด็กผู้หญิงด้วยมีภาพด้วยโดนยิงเหมือนกัน ที่เกือบเบ้าลูกตาเลือดไหลเต็มไปหมด นะฮะ เป็นไพ่โดนยิง ปี53ปีนี้ปี2564ไฮโซฮะโดนยิงเหมือนกัน เหมือนจะที่เดียวกันเลือดไหลเหมือนกัน คุณไปดูภาพเลยผมมีภาพด้วย เอาง่ายว่าไม่ว่าไฮโซหรือไพ่ คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะเรียกร้องอะไรเลยนะฮะเพราะว่าอำนาจของไอ้พวก ทรราชเนี่ยแม่งไม่สนใจหรอกมันสั่งยิงเดียวคือตอนนี้เนี่ย ผมคิดนะมันวางแผนว่า ให้วุ่นวายแม่งเลยแล้วก็มีเผาด้วยเมื่อคืนเนี่ยเผาแม่งชิบหายเลยไม่รู้ใครเผา ผมอยากให้จับให้ได้นะคนเผาเนี่ยแล้วมาดูดิมึงเป็นใครนะฮะเพราะว่าผมว่าไอ้เด็กๆพวกนี้มันคงไม่เผาหรอกมันมาเย้ยวๆนี่วิ่งอย่างนี้กระสุนยางไม่ก็ชิบหายแล้วเมื่อวานเนี่ยผมเห็นภาพนะ ผมบอกไงว่า คำพูดละล้านคำครับไม่เท่าภาพหนึ่งภาพนะครับคุณไปดูอะไรคลิปเคิร์ฟแมงกระชอนเลยเยอะแยะมากเลยวันนี้ผมไม่ใส่แว่นตานะเพราะว่าผมอยากเปิดเผยว่ากูอะของจริง กูไม่ใช่ว่าแม่งต้องใส่ แว่นสายตาหลบสายตาพวกมึงพวกเหี้ยแม่งด่าผมโดนด่าเยอะฮะโดนด่าแม่งเนี่ยแต่ปี52อ่ะโดนด่านู่นนี่นั่นว่าเฮ้ยมึง แม่งของปลอมทำไมมึงไม่โดนอ่ะทุกคนโดนไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงกูไม่โดนแล้วกูโดนแล้วกูจะประกาศให้มึงรู้เหรอว่ากูโดนใช่ไหมก็เล่าให้ฟัง คืออยากบอก ให้ทุกคนนะครับว่า ใช้สติฮะแล้วก็ อย่าเหยียดคนอื่นนะฮะคนเราทุกคนเท่าเทียมกันนะเท่าเทียมกัน วันที่13นี่แม่งอาถรรพ์จริงๆนะ สมัยก่อนอาแดงโดนยิงสมัยนี้ลูกนัดก็โดนยิงเนี่ยแต่ว่าดีนะไม่ใช่กระสุนจริง ตอนนี้ก็ ผมก็มีอะไรจะพูดมากก็อยากมาเล่าว่า ตอนที่ลูกนัดโดนยิงอะนะ กำลังปราศัยเลยอยู่บนรถนะฮะรถโมบายเขาของกลุ่มเด็กทะลุฟ้าเขาบอกว่า ถอยออกมาถอยออกมา บอกเจ้าหน้าที่นะผมไม่ได้มาสร้างความวุ่นวายนะผมมาอย่างสันติ สิงหา พอพูดปุ๊บแม่งโดนยิงเลยคือตอนนี้ไปดูคลิปเลยมันมีไอ้พวกคอฟอนะอยู่บนทางด่วนโอ้โหแม่งไม่แถบเลย ยิงทั้งแก๊สน้ำตาทั้งกระสุนยางยิงลงมาแล้วมันถูกกฎสากลเหรอครับแม่งมึงไปพูดดิหลักสากลนะครับการใช้กระสุนยางนะกูจะเล่ามึงฟังนะไอ้พวกสลิ่มพวกโง่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ 1. ใช้ต่อบุคคลที่ใช้ความรุนแรงกรณีที่เกิดความอันตรายต่อสาธารณะ1นะ 2. ควรเล็งที่ท้องหรือที่ขานะฮะหลักการใช้กระสุนยางนะตามสากลนะ 3. การเล็งเข้าที่หัวอาจทำให้กะโหลกศีรษะแตกหรือตาบอดหรือเสียชีวิตได้ อันนี้หลักสากลนะ 4. การยิงทีละหลายๆนัดเนี่ยไม่มีความแม่นยำเนี่ย มันขัดต่อหลักความจำเป็น และ การได้สัดส่วนในการยิงคือแม่งยิงมั่วแม่งยิงแม่งรัวๆแม่งไอ้เหี้ยภาษีกูแม่งยิงฟืบไอ้สัตว์คือเอาง่ายๆว่ามันยิงมั่วฮะก็เล่าฟังคือหลักสากลเนี่ยต้องอย่างนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะ ผมก็เบื่อแม่งบ้านเมืองเราแม่งชิบหายหมด ปี53ก็โดน ที่เบ้าตาเด็กผู้หญิงมีภาพข่าวด้วยปีเป็นไพ่ <laughs> ปี64ไฮโซโดนเหมือนกัน เป็นไพ่เป็นไฮโซ ตอนนี้คุณประยุทธ์ครับ ไม่มีความชอบธรรมครับ เป็นศูนย์รวมของความชิงชังเลยผมบอกให้นะว่าคุณน่ะคงอยู่ยากแล้วคือพรุ่งนี้นะวันนี้นี่ผมมาทำคลิปเนี่ยประมาณ ตี 4นะเพราะผมนอนไม่หลับเลย เด็กๆน้องๆนักข่าวอยู่หน้างานก็โทรมาผมแม่งโทรมาสายไหมเพราะว่าผมก็ ตรงๆนะก็เป็นนักข่าวมานานนะ15 ปี แล้วก็น้องๆก็อยู่หน้างานก็วิ่งแม่งโทรมาพี่แม่งเหี้ยจังไหนไล่ยิงผม เด็กไทยไว้ฮะโดนยิงที่ขา เด็กนักข่าวนะโดนยิง ด้วยสวนยางแล้วก็โดนที่หมวกด้วยแป๊กบอกไอ้เหี้ยพี่ถ้าผมไม่มีหมวกนะโดน แป๊ะ เอาง่ายว่าแม่งยิงที่หายภาษีเราครับก็เก็บมาเล่าว่า เมื่อไหร่ครับ ความยุติธรรมจะมีสักทีนะผมแม่งหวังมากเพราะว่าอย่างเมื่อวานที่ผมเล่านะ สำนักงานทนายความแล้วก็ นายกสมาคมทนายความไปฟ้องเนี่ยเอารายชื่อที่ผมเล่าผิดนะ 700,000 คนครับไปฟ้องคุณประยุทธ์นะไม่ใช่ 70,000 นะ 700,000 คนนะต่างกรรมต่างวาระ ฟ้องเรื่องวัคซีนเรื่องนู่นนี่นั่นที่ไม่เป็นธรรมว่าคุณ มาตรา157 165ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะฮะ แล้วก็บาไปดูก็แล้วกันกฎหมายติดคุก 1-10 ปีครับก็อยากบอกว่า อยากเห็นความยุติธรรมครับในบ้านเรานะก็ ดูแลตัวเองครับ ออกบ้านใส่แมส เข้าบ้านอาบน้ำครับผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะว่าผมนอนไม่หลับเลยผมโคตรเครียดเลยว่าผมก็ อยู่มานานนะใครที่รู้จักผมเนี่ยรู้ดีว่าผมเป็นใครนะฮะ แม่งเสือกทุกเรื่องไอ้เหี้ยแม่งวิ่งที่หายเลยเดี๋ยววันที่15นะ จะไปวิ่งทีนึงดูดิมันยังไงเพราะว่าณัฐวุฒิบอกว่าออกมาเต็มพื้นที่เลยแล้วก็หนูหลิงด้วยทุกคนเนี่ยต้องออกมาเพราะว่า บ้านเมืองนี้ไม่ใช่ของใครฮะของพวกเรา นะครับ ให้กำลังใจทุกคนครับฝ่ายประชาธิปไตยครับเราต้องสู้ฮะ ถ้าไม่สู้ก็เป็นทาสฮะ นะครับสวัสดีครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับรักษาตัวด้วยครับ